คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยถามพี่ไม่ได้ว่าพี่ไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะ
พี่ไม่รู้เรื่องพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เป็นคนพูดพี่ไม่ได้เป็นคนรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างไม่เคยรู้เลยแต่พอพอมีนักข่าวมาถามเมื่อวันเปิดตัวช่องวันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพี่ก็เอ้ยเราแปลกใจว่าทำไมมาถามเราก็เลยไปดูก็เลยไปดูก็พอเห็นว่ามันเป็นมันเป็นหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเอ้ยมันหลุดไปได้ยังไงเพราะว่า เราอ่ะไม่ได้เป็นคนพูดและที่ไม่พูดเนี่ยเพราะไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยก็เลยมาวิเคราะห์กันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบางคนเนี่ยบังเอิญรู้ว่าพี่กับคุณแม่เจนนี่บ้านอยู่ติดกันเราอยู่มาเป็นสิบปีแล้วนะอยู่ติดกันมาสิบปีแล้วเขาก็เลยเอาชื่อพี่ไปอ้างก็อาจจะเพราะว่าเอ้ยมันน่าเชื่อถือดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอาคนข่าวไปอ้างอะไรเงี้ยก็คิดว่าเขาคงเอาไปอ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเรื่องมันบานปลายเรื่องมันไม่จบสักทีทำให้เราเสียหายแล้วมันมีผลผลผลกระทบกับตัวเรามีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับคุณแม่เจนนี่และน้องเจนนี่เนี่ยพี่ก็คิดว่าพี่ต้องฟ้องละ พี่ก็คุยกับทนายความแล้วอะค่ะว่าว่าเราจะฟ้องแล้วอะค่ะ
อันนี้จะฟ้องในส่วนคนที่ที่พิมพ์หรือยังไง
ในส่วนของคนที่เอาข่าวไม่ไม่เอาเอาเรื่องไม่จริงไปพูดให้เราเสียหายอะค่ะ
แล้วกับทางแม่บ้านที่บอกว่าเป็นข่าวว่าพูดนี่คือ
แม่บ้านนี่ยิ่งแม่บ้านนี่ยิ่งแปลกใจเลยไม่มีทางเป็นไปได้คือแม่บ้านพี่เนี่ยหนึ่งก็คือว่าเอ่อรักรักรักเจนนี่มากรักเจนนี่แล้วเขาก็เขาก็แบบเขาเขาก็มีอะไรเขาก็ช่วยเหลือกันแม่บ้านพี่กับแม่บ้านเจนนี่นี่รักกันมากและจริงๆคือเขาไม่เคยเล่าเรื่องให้ฟังเลยเขาจำได้ว่าเขาบอกพี่ครั้งเดียวเนี่ยเมื่อปีที่แล้วว่าตอนที่มีข่าวก็แต่งงานเขาก็บอกเขาบอกแต่ว่าเออคุณเจนนี่ไปอยู่บ้านคุณเอค่ะตั้งแต่นู้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ไม่ได้ยินข่าวอะไรอีกเลยค่ะ
พี่ตาครับคือในไลน์ที่หลุดมาเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นการแอบอ้างว่าเป็นการบอกเล่าจากพี่ตาแล้วก็เข้ามาพิมพ์ตอนนี้ครับ
เออ เออนั่นน่ะสิ
เรื่องเป็นเรื่องจริงไหมครับที่ว่าพี่ตาเคยได้คุยเรื่องนี้กับใครอะไรยังไงไหมครับ
ไม่ได้คุยเลยเรื่องนี้เนี่ยไม่อยากจะยุ่งเลยไม่อยากจะพูดเลยไม่เคย ไม่เคยคุยหนึ่งที่เราไม่คุยเนี่ยเพราะเราไม่รู้ช่วงนี้ทำงานแบบยิ่งมาทำมาทำช่องวันเอ๊ะโปรโมทช่องวันเป็นสิงหาคมนี้นะคะมาทำช่องวันนี้ยิ่งไม่มีเวลาเช้ามาก็ออกไปทำงานเย็นมาก็กลับบ้านไม่คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ดูแต่ข่าวเขาเมาส์กันก็ฟังข่าวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เราไปพูดคุยหรือต่อว่ากับคนที่ปล่อยไลน์นั้นหรือยังพี่ตา
เออคนที่
ไม่รู้สิ
ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ยังไม่รู้ว่าเป็นใครยังส่งไอ้กฎหมายบ้านเราเนี่ยไอ้เรื่อง social network เนี่ยมันยังมันมันมันยังตามเทคโนโลยีไม่ทันกฎหมายยังตามเทคโนโลยีไม่ทันใช่ไหมก็เลยไม่รู้แล้วยิ่งแบบมันหลุดไปอย่างเงี้ยมันยิ่งหาต้นตอไม่ได้อะ
แล้วอย่างนี้ที่เราบอกว่าจะดำเนินการฟ้องมันไม่ยากหรอพี่
ฟ้องคนที่ลงข่าว
ก็เนี่ยยากเนี่ยก็ต้องต้องคุยกับทนายความต้องคุยกับคนที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ
พยายามตามสืบหาตัวคนทำไหมคะ
ก็ก็ให้ให้ทางทนายความดำเนินการไปอะค่ะ
ดำเนินแล้ว
ใช่ค่ะ
พี่ต๊ะครับหลังจากเรื่องเรื่องราวหลุดมาแล้วเนี่ยทางครอบครัวเจนนี่ได้มาถามคำแม่พี่ต๊ะอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ตั้งแต่มีเรื่องใช่ไหมตั้งแต่มีเรื่องข่าวว่าพี่ไปเกี่ยวข้องเนี่ยพี่ยังไม่เจอเลยนะยังไม่เจอหม่ามี้ยังไม่เจอคุณแม่น้องเจนนี่ยังไม่เจอยังไม่เจอกันเลย
ครับผม เออใช่ครับ
ยังไม่มีการพูดคุยกันเลย
ยังไม่พูดคุยก็หนึ่งพี่คิดว่าหนึ่งก็คือพี่ออกบ้านแต่เช้าแล้วก็กลับบ้านดึกไม่เจอก็เลยไม่มีโอกาสได้ได้เคลียร์กันแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวตัวพี่เองกับเจนนี่หรือกับคุณเอ๋เนี่ย
ครับ
เราไม่ใช่คู่กรณีกันเลยเราไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยเพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่ไม่ไม่รู้จะทำยังไงดีอะค่ะ
ลำบากใจไหมคะพี่เหมือนกลัวว่าทางฝั่งนู้นเขาจะเข้าใจตามข่าวว่าพี่เป็นคนพูดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเรื่องที่ลำบากใจมากแล้วก็พี่ก็ห่วงความรู้สึกของทั้งเจนนี่ทั้งคุณแม่น้องเจนนี่นะคะว่าเขาจะไม่สบายใจเขาจะเข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะคือไอ้เนี่ยเนี่ยเป็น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 เรื่องที่เราลำบากใจแล้วก็กังวลใจมาก
อย่างนี้จะเข้าไปหาไหมครับบ้านอยู่ใกล้กันจะเข้าไปคุยกับแม่ของน้องเจนนี่ไหมครับว่าเอออธิบายให้เข้าใจว่าเออเรื่องราวไม่ได้เราไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสก็ก็ก็คงจะต้องคุยกันนะคะ
พี่ต๊ะค่ะนิดนึงสรุปว่าตอนนี้คือฟ้องฟ้องแล้ว
ค่ะ อ๋อยังยังมันอยู่ในขั้นตอนของการสืบหาหลักฐานก็อยู่อะค่ะ
แล้วตอนนี้กลัวว่าจะมีไลน์อะไรหลุดออกมาเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะ ถ้ามันหลุดนี่ก็แสดงว่าคนนั้นเขาจงใจที่จะกล่าวหาพี่เพราะว่า นี่ไม่พูดอะไรไม่เคยพูดอะไรอะถ้ามันหลุดออกมาอีกก็แสดงว่าต้องมีคนที่จงใจจะกลั่นแกล้งพี่หรือเปล่าอะค่ะ ก็คิดว่าอย่างนั้น
แต่แต่ข่าวที่ออกมาเนี่ยเหมือนออกมาจากสำนักข่าวด้วยเหมือน
สำนักข่าวเหรอ
ใช่ครับเป็นเว็บไซต์ของข่าวแห่งหนึ่งครับ
เหรอ
ใช่ครับเหมือนกับว่า พี่ต๊ะได้เคยไปให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคย
สำนักข่าวพี่เป็นคนข่าวนะพี่เป็นคนข่าวพี่อยู่กับข่าวมา ยี่สิบ ปีเพราะฉะนั้นพี่จะพูดอะไรเป็นข่าวเนี่ยพี่พูดอะไรที่มันเป็นข่าวนี้พี่ไม่ทำอยู่แล้วเพราะ พี่พี่ก็รู้ว่าข่าวมันไปเร็วขนาดไหนอ่ะไม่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 ยิ่งไม่เคยพูดถ้าจะให้สัมภาษณ์สำนักข่าวนี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยอะค่ะ
อันนี้เป็นการขอขอย้ำนิดนึงคือที่เราจะฟ้องนี่ก่อนหนึ่งเราต้องยืนยันคนหาตัวคนที่ปล่อยไลน์ก่อนใช่ไหมพี่
ก็เบื้องต้นเนี่ยพี่ยังไม่รู้ขั้นตอนแต่พี่ได้คุยกับทนายความแล้วทนายความก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องใหม่ที่เขายังไม่เคยทำเหมือนกันเขาก็เขาเขาก็จะไปสืบหา ว่าจะต้องทำยังไงกันต่อไปสืบหาหลักฐานอยู่อะค่ะ
ได้ต้นตอการต้นตอ
ก็คือคนที่กล่าวหาเรา คนที่เอาเราไปแอบอ้างโดยที่ไม่เป็นความจริงเราก็ต้องก็ต้องดำเนินการนะคะ
แล้วตกลงคุณเจนนี่ได้กลับมาอยู่บ้านคุณแม่จริงป่ะครับ
ไม่ตอบ
เห็นไหมครับไม่เห็นแวบๆอะไร เอาเรื่องนะ
คือจะตอบยังไงเนี่ยถ้าตอบว่าไม่เห็นก็แสดงว่าไม่มา
เออ
ถ้าตอบว่าเห็นก็แสดงว่ารู้เอาคำตอบก็คือว่า พี่พี่ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยไม่คือไม่รู้ไม่เห็นว่ามาหรือไม่มาอย่างที่รู้คือรู้รู้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ๋อรู้อีกทีนึงก็คือแม่บ้านเจนนี่เอ่อแม่บ้านมาบอกว่าคุณต๊ะคะวันนี้พี่เจนนี่เอานีน่าไปวิ่งค่ะนีน่านี่เป็นหมาพี่พันชามอยสีขาวน่ารักอ่ะอย่างเงี้ยรู้รู้แต่เรื่องอย่างนี้เรื่องเรื่องอะไรที่มันเป็นไม่ดีเนี่ยไม่ไม่รู้เรื่องอะไรที่ไม่ดีไม่รู้รู้แต่เรื่องเนี่ยแบบแล้วก็เอ้ยน่ารักดีเนาะนีน่าไปวิ่งกับเจนนี่เอ้ยตื่นเต้นหมาเราได้วิ่งกับนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ตั้มมองตรงนี้ พี่ต๊ะครับในฐานะคนข่าวอยู่ในวงการข่าวมานานคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
โอ้คิดยังไงว่าคนข่าวก็ตกเป็นข่าวได้เหมือนกันแล้วก็คนข่าวก็เป็นเหยื่อของข่าวได้เหมือนกันค่ะมันทำให้เราต้องระวังเราก็พี่ก็อยากจะบอกว่าคนทำข่าวอย่างเนี้ยน้องๆทุกคนเราเราก็อยู่ในสถานะเดียวกันนะคะบางทีคนทำข่าวเนี่ยเราก็ต้องชั่งใจเหมือนกันว่าไอ้ข่าวไหนมีมูลข่าวไหนข่าวไหนไม่ไม่มีมูลข่าวเนี้ยมันควรจะจบแล้วนะ
อ่า
มันควรจะจบได้แล้วนะ